ข่าวหนึ่งครับ ผู้ใดได้ยินจังซี่รู้สึกจังใดครับนะ มีพระบางวัดครับพี่น้องครับ บำเพ็ญด้วยการเน้นเสพบ่เน้นสวดวันต่อไป บ่สวดมนต์ครับ เสพอย่างเดียวสิได้บรรลุถึงสวรรค์เพิ่นว่า เน้นเสพบ่เน้นสวด จับสึกแล้วทันที สามพระฉี่ม่วงนะครับ สามสหายขวัญใจของวัดใดเนาะ บาดที่นี่ <laughs> พื้นที่ใดเนาะ วงการแครอทของเฮามีอีกแล้ว มีเรื่องให้ต้องเว้าถึงกันอีกแล้วนะ 20 ตุลา 2568 เมื่อวานนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกิตติ ลิ่มสิริชัย นายอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ได้มอบหมายให้นายอัครเดช จิตรัตน์ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอวิเชียรบุรี ออกมาตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพระภิกษุตามวัดวาอารามต่างๆ ในพื้นที่ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต้องตรวจก่อนรับกฐินเด้อ บ่ซั้นเงินกฐินเหี่ย เดี๋ยวบ่ได้พัฒนาวัดพี่น้องครับ <laughs> จากการตรวจปัสสาวะพระวัดหนึ่งนะครับ แห่งหนึ่ง บ่บอกชื่อวัดดอก แต่ว่าอยู่ในตำบลภูน้ำหยดนะ คนในพื้นที่ก็สิ อ๋อ แม่นวัดนี่ละนะ แต่ว่าคนนอกพื้นที่ก็ฟังข่าวไปซื่อๆ อำเภอวิเชียรบุรี พบพระที่ปัสสาวะสีม่วงจำนวนสามรูปนำกันนะ จึงทำการตรวจค้นกุฏิของพระทั้งสาม ได้แก่พระน้อย พ้อยาบ้าจำนวน 26 เม็ดครับ ผู้ใดใส่บาตรให้ลาวบ่แล้ว แล้วก็พระชิดพบยาบ้าจำนวน 8 เม็ดครับ เอามานะครับ เขาเอิ้นว่าเอามาโฮมกัน ส่วนกุฏิพระเอนามสมมุติครับ บ่บอกชื่อ เป็นหยังคือบ่บอกครับ บ่พ้อยาบ้า จึงทำการสึกทันทีนะครับ บ่พ้อแต่ว่าหันเสพนำกัน บอกชื่อไปเลยโลดเป็นหยัง ที่มา โอ้ย สิทธิมนุษยชนหยังเนาะ จากนั้นด้านเจ้าหน้าที่จึงนำโตทั้งสามคน พร้อมของกลางเป็นยาบ้า 34 เม็ด ส่งพนักงานสอบสวน สภ.ภูเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อันนี้ นี่คือแผ่นดินไทย อยู่ในแผ่นดินไทยต้องเคารพกฎหมายเด้ <laughs> ว่าบ่แม่นว่า <laughs> คิดอยากเสพอยากขายก็ว้าย บ่ได้ครับนะ เป็นข่าวเป็นข่าวมาอยากอายคน มันต่อไป ไปอีกจักข่าวหนึ่งกันนะครับ อุบัติเหตุครับ เกือบสะเมย รถทัวร์ตกถนน ผู้โดยสารบาดเจ็บไป 17 ชีวิต เหตุการณ์นี้กะเกือบสะเมย หรือว่าเกือบไปแล้วนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.โนนไทย จังหวัดนครราชสีมา รับแจ้งเหตุรถทัวร์โดยสารสายนครราชสีมาชัยภูมิเสียหลักครับ และพลิกตะแคงหงายเจอเบิบลงข้างทาง บริเวณถนนสายสุรนารายณ์ หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลสายอ้อ อำเภอโนนไทยนะครับ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย 631 นครราชสีมาจุดโนนไทย และก็อาสากู้ภัยใกล้เคียงรถมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่จุดเกิดเหตุพ้อรถทัวร์ตะแคงข้างนะครับ อยู่บริเวณไหล่ทางนะ มีผู้โดยสารทั้งหมด 17 ราย พร้อมพนักงานขับรถอีกหนึ่ง และพนักงานต้อนรับหนึ่งราย รวม 19 นะครับ เบื้องต้นโชคดีผู้โดยสารทุกคน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับจากแรงกระแทกและก็ความตกใจนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้เร่งลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลโนนไทยและก็โรงพยาบาลพระทองคำนะ เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกสาวหนึ่ง จากการสอบถามหนึ่งในผู้โดยสารที่อยู่บนถนนได้เว้าให้ฟังถึงความระทึกว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่ารถเริ่มไหลลงข้างทางอย่างซ่าๆ
ดีเลยค่ะ แล้วอยู่ๆมันก็แบบ เอ้าอยู่ๆเอ้าทำไมรถมันไหลๆไหลๆอะไรอย่างเงี้ยแกก็พยุงรถมาแล้วแกก็
โดยบ่มีสัญญาณเตือนมาก่อนผู้โดยสารหลายคนพยายามตั้งสติและก็จับที่ยึดให้แน่นนะโชคดีที่คนขับบ่เบรกครับนะคันเบรกกระทันหันบ่จังสั้นก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงกว่านี้วันต่อไปนะปล่อยไปตามธรรมชาตินะ <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำพนักงานขับรถและกำลังตรวจสภาพรถอยู่ตอนนี้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อาจจะเกิดจากถนนมื่นตะลุดตะลาดระบบเบรกขัดข้องหรือว่าความผิดพลาดของผู้ขับขี่เองต้องตรวจสอบกันก่อนเบื้องต้นทางบริษัทขนส่งเตรียมให้ความช่วยเหลือดูแลผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บและก็จะตรวจสอบรถให้ปลอดภัยก่อนให้บริการอีกสาวหนึ่งเพิ่นว่าโชคดีครับบ่มีเรื่องโศกนาฏกรรมนะครับแต่ว่ารถท้ายรถก็เจ้าเขียนนะฮะ 204-13 แต่บ่บอกทะเบียนครับบ่ได้บอกทะเบียนนะครับก็บ่เป็นหยังครับเนาะนะ <laughs> บอกแต่ว่ามีทั้งหมด19ชีวิตเป็นผู้โดยสารสัก17ครับเป็นพนักงานต้อนรับแจกขนมกล่องกับนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีคนขับรถผู้หนึ่งส่วนตัวแม่นบอกเขาเจ้าแจกบ่ <laughs> นั่นละนะฮะก็สิเป็น17กับ2นะครับ217ว่ากันไปนะครับผีบอกหนคนบอกเพิ่มนะให้ลดแต้มนึงก็เหลืออยู่21661ออกไปแล้วได้ล่ะนะครับอาจสิออกซ้ำก็ได้นะครับ <laughs> เอา อีกจักข่าวหนึ่งครับบ่รู้ไปถือตัวใดมานี่ก็ได้ชาวต่างชาติครับไปถือตัวใดมาบ่ฮู้นะแก้ผ้าขอพรพระเจ้ากลางแดดเลยวันต่อไป ล่อนจ้อนบ่ยั่งหยังจักแนวปิดบังขอพรพระเจ้ากลางสี่แยกไฟแดงแถมแลนไล่ทุบรถที่ผ่านไปมา 9 นาฬิกาของมื้อนี้ครับ20 ตุลา 2568นะพันตำรวจโทภานุพงษ์นิ่มสุวรรณสารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชาวต่างชาติย่างแก้ผ้าอยู่กลางสี่แยกคนพลุกพล่านย่างไปย่างมานะครับเฮ็ดให้บักกะโลงตีกันป้องแป้งป้องแป้งมันต่อไป <laughs> เพราะว่าลาวบ่นุ่งโส่งเนี่ยนะครับ เนี่ยย่างไปก็สิฟัดกันป้องแป้งป้องแป้งไว้ตั๊วแม่นบ่ บักกะโลง หลังรับแจ้งครับ ก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยกู้ภัยต่างๆ ฟ้าวรีบนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ เมื่อไปถึงพ้อชายชาวต่างชาติบ่ทราบสัญชาติครับ บ่ทันได้ถาม รูปร่างสูงใหญ่อายุประมาณ 40 ปีแล้ว ลาวก็ได้ ยืนอยู่กลางสี่แยกไฟแดงพอดีนะครับ สภาพแก้ผ้าเปลือยกายล่อนจ้อน แล่นไล่ทุบรถชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา ในบางช่วงชาวต่างชาติรายนี้ก็ได้ยืนกางแขนครับ เงยหน้าขึ้นไปเบิ่งพระอาทิตย์กำลังลอยองค์ลงอยู่ว่าทั่วไปนะครับ แต่ลืมไปว่าเจ้าของบ่ได้ใส่โส่งพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็มีการสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้าพุ้นแล้ว ทำเอาชาวบ้านและนักท่องเที่ยวยืนงงครับกันเป็นแถวเลย บ่รู้ว่าลาวไปบนอิหยังไว้ว่าทั่วไป ต่อมาตำรวจก็ได้ตัดสินใจควบคุมตัว ในเบื้องต้นเจ้าตัวอยู่ในอาการเมา แล้วก็เว้าหยังบ่ฮู้เรื่องจักอย่างว่าทั่วไป แล้วก็เว้าจาฟังบ่รู้เรื่อง แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลให้ไปสงบสติอารมณ์ก่อน <laughs> ให้หมอปัวก่อนว่าทั่วไป นายชัดชัยอายุ 51 ปี วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ ในละแวกดังกล่าวได้เว้าว่าเมื่อช่วงเช้ามีชาวต่างชาติมีอาการคลุ้มคลั่ง ย่างแก้ผ้าไปตามถนนพัทยาใต้นะครับ ก่อนจะมายืนอยู่กลางสี่แยกไฟแดง แล้วก็แล่นไล่ทุบรถยนต์ผ่านไปผ่านมา บางช่วงเจ้าตัวก็มีการยืนนิ่งบ้าง ก็สวดมนต์บ้างนะครับ กลางสี่แยกนั่นแหละพี่น้องครับ สวดมนต์ขอพรพระเจ้า พวกตนจึงได้ตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็พยายามกันชาวต่างชาติรายนี้บ่ให้ไปไสจนกว่าตำรวจจะมาฮอด แล้วก็จับตัวไปที่โรงพยาบาลไปปัวครับนะฮะ สงสัยลาวไปถืกตัวใดมาบ่หลิวพี่น้องครับเนี่ยก็เซาเมาส่างเมาแล้วบ่อยากอายคนบ่ บัดนี้ฟ้าวบินกลับประเทศเด้อ อยากอายได้แบบนี้ <laughs> อีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็รวบสี่หนุ่มชาวจีนลอบเข้าไทยจะไปขนทองที่เขมร เจ้าหน้าที่ทหารนะครับ กองกำลังบูรพารวบสี่หนุ่มชายชาวจีน ลอบเข้าไทยอ้างจะไปขนทองที่กัมพูชา 20 ตุลา 2568 มื้อนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 6 นาฬิกาครับ ที่ผ่านมานี่เอง ทหารกองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ ร้อย ทพ 1204 ได้จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกับทหาร ชกร 2001 รอ นะครับ และก็ ม 1030 ออกตรวจพื้นที่บริเวณถนนเลียบแนวชายแดน หมายเลข 3383 ระหว่างจุดตรวจ อ 64 ถึง อ 65 ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 350 เมตรครับ เป็นบ้านพานศึก เขต 3 หมู่ 5 ตำบลพานศึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ขณะลาดตระเวนอยู่นั้นก็ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกำลังเดินเท้าในพงหญ้าริมถนนนะ จึงเข้าแสดงโต จ๊ะเอ๋ เข้าตรวจสอบ พ้อเป็นชายชาวจีนสี่คนบ่สามารถแสดงเอกสารหนังสือเดินทาง หรือใบอนุญาตออกประเทศได้ จากการสอบถามเบื้องต้น ทราบว่าทั้งเบิดเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย โดยมีสามคนเดินทางมาจากประเทศเมียนมา และอีกหนึ่งคนเดินทางมาจาก สปป.ลาว ก่อนจะพยายามลักลอบข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชา โดยชาวจีนกลุ่มนี้กลับได้ให้การอ้างว่ามีเป้าหมายจะเดินทางไปขนทองจากฝั่งกัมพูชากลับมาในประเทศไทย จังใดก็ตามครับ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งอาจเป็นเพียงคำกล่าวอ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดำเนินคดี หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวชายชาวจีนทั้งสี่คนครับ ส่งไปยังที่ทำการกองร้อยทหารพรานที่ 1204 นะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย สอบถามให้ละเอียดครับ จะไปขนทอง เจ้าทองไปเสี่ยงไว้ตั้งมือเหิง ทองอีหยังนะครับ ทองม้วนบ่นะ <laughs> อ่ะ นี่คือเรื่องราวข่าวคราวพี่น้องครับ อีกจักข่าวหนึ่ง นี่ก็ปรับ 90,000 บาท ลุงขายข้าวโพดต้ม ขายริมถนน ปาด คือปรับแพง แต่เอาเงินใสมาล่ะ มาเบิ่งกันนะครับ เกิดหยังขึ้นนะ <laughs> ผู้ค้าแผงลอย ร้านข้าวโพดต้มครับนะฮะ ไปต่อบ่เป็น เจอเทศกิจปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรี เปรียบเทียบปรับไป 90,000 บาท ฐานทำผิด ตั้งแผงค้าโดยบ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น เอ้า ตั้ง 90,000 คือสิปรับแพงแท้ เราขายข้าวโพดต้มเนาะ เราบ่ได้ขายแนวผิดกฎหมายแหม ผู้ค้าแผงลอยร้านข้าวโพดต้มนะครับ ริมถนนในพื้นที่เทศบาลนครปากเกร็ด ร้องทีมข่าวนะครับ ทีมสื่อมวลชนหลังถูกเทศกิจเรียกไปปรับเงินกว่า 90,000 บาท ตาม พ.ร.บ. การสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ตั้งแผงค้าขายโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องมาเสียค่าปรับภายใน 30 วัน นับตั้งแต่มื้อที่เจ้าตัวได้รับหนังสือฉบับนี้ก็คือ 2 ตุลาคม ซึ่งในหนังสือระบุว่าได้รับสารภาพว่ากระทำความผิดจริงพะนะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านนะครับ ในบ้านถนนติวานนท์ ในซอยบ่อปลาข้างโรงเรียนอัมพรไพศาล อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นซอยรกร้างว่างเปล่า ชาวบ้านมาสร้างบ้านเป็นกระต๊อบนะครับ หลังคามุงสังกะสี แล้วก็หลายหลังคาเรือนนำกัน ไปพ้อนายบานเย็น และก็นางนวลจันทร์ คู่สามีภรรยาเว้าว่า ตนเองเป็นคนพื้นเพมาจากพุ้นละจังหวัดมหาสารคาม โอ้ หมู่บ้านใด อำเภอใดน้อเนาะ คนสารคามเฮา มาอาศัยที่ตรงนี้ราว 1 ปีแล้วละ หลังจากมีคนแนะนำมา อยู่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ครับ เคยถูกร้องเรียนเรื่องฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าได้ใช้เศษไม้มาต้มข้าวโพดขายมื้อละห้าเตานะครับ จึงเปลี่ยนมาใช้แก๊สหุงต้มแทนตอนนี้วันต่อไป หลังจากถูกร้องเรียน ซึ่งก็อาศัยมาที่อยู่นั่นก็บ่ได้เสียค่าเช่าอิหยังดอก อีกทั้งตนเองก็ได้ขายของได้มื้อละ 2,000 ถึง 3,000 บาท หักนั่นหักนี่แล้วก็เหลือกำไรมื้อละ 500 เท่านั้นนะ จึงบ่มีเงินไปเสียค่าปรับ 90,000 บาท อีกทั้งบ่มีความรู้และก็บ่รู้ว่าเป็นค่าปรับจากเรื่องอีหยัง เพิ่นว่านะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลจากนายวิชัย บรรดาศักดิ์ นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ด ระบุว่า ใบเปรียบเทียบปรับครั้งนี้เป็นการแจ้งให้มาชำระค่าปรับตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 หลังจากได้ให้การสารภาพว่ากระทำความผิด และก็ยินยอมให้เปรียบเทียบคดีกรณีประกอบกิจการสถานที่นะ จำหน่ายอาหารหรือว่าสะสมอาหาร โดยบ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นพะนะ โอ้ ภาษากฎหมายเพิ่นบ่ฮู้นำเด้อนะ ซึ่งก็สั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นมาตรา 45 ประกอบ 80 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 ก็ปรับแพงโพด ลาวก็บ่ได้ต้มข้าวโพดผิดกฎหมายเนาะ นะ ลาวต้มข้าวโพดขาย ลาวบ่ได้ต้มข้าวโพดผิดกฎหมาย ข้าวโพดก็บ่ได้ลักมาครับ ซื้อมา มาลงทุนนะ กำไรมื้อละ 500 300 พอได้เลี้ยงชีพกันไปนะครับ หรือว่าคันก็ว่าบ่ถูกต้องให้เขาเจ้าเลิกตักเตือนไปนะครับ แน่แฮ่งสิไปซ้ำเติมความทุกข์ยากลำบากกันไปอีกนะฮะ อ่ะ ว่ากันไปครับ ภาษากฎหมาย